เครื่องกวดจับโลหะจับได้ลึกจากเม็ดคำตอบง่ายแม่นลึกเท่ากับเส้นพาศูนกลางของจานค้นหาดังนั้นเครื่องกวดจับที่มีหน้าจานใหญ่กว่าจะกวดได้ลึกขึ้นอย่างใดก็ตามความลึกของการกวดจับย่างขึ้นกับเทคโนโลยีเครื่องกวดจับและปัจจัยสิ่งแวดล้อมหลายอย่างยกตัวอย่างส้่หนึ่งขนาดวัตถุวัตถุใหญ่สามารถกวดจับได้ลึกกว่าวัตถุขนาดน้อยทรงหุบห่างวัตถุ หูบห้างวงมนเส้นเลียนและเฮนสามารถกดจับได้ลึกกว่าหูบห้างบางบางยาวเส้นเล็กตะปูสามทิศทางของวัตถุถ้าเลียนนอนเส้นนอนฮาบเพียงสามารถกดจับได้ลึกกว่าเลียนตั้งเส้นอยู่ค้อสี่วัตถุเปล้าไม้โลหะที่นำไฟฟ้าสูงเส้นเงินสามารถกดจับได้ลึกกว่าโลหะที่นำไฟฟ้าต่ำเส้นกัวลือคำห้าพื้นที่ของวัตถุถ้าวัตถุอยู่ในดินจดจะกวดจับได้ลึกกวดอยู่ดินเค็ม ขอขอบใจสำหรับเวลาของเจ้าอูเจ้าเต่าก็รู้สื่อเฮเนอร์ทอปเนียซับสไคปูเจ้ากูเทเนอร์อูเจ้าอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อบอพลาดวิดีโอดีๆ Thank you for your time Please subscribe my channel